สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ผมไอ้หน้าขาวนะครับ พอดีแบบวันนี้นะครับ ก็มีลูกแคนผมนะครับ มันมาเล่นเกมกับผมนะครับ แล้วมันก็บอกว่าเฮ้ยพี่ ตอนนี้กระแสแบบซ่อนองซ่อนแอบมันกำลังมานะครับ พี่ กูก็งงกระแสเลยว่าซ่อนแอบพวกมึงคิดกันเองมั้ยเนี่ย มันก็บอกว่าคิดกันเองใช่ครับพี่คิดกันเอง แต่เกมมันมันมากก็คือว่ามีกฎว่า ถ้าใครหาเจอคนแรก ก็คือคนนั้นได้เป็นคนหานะครับ ก็เนี่ยผมก็ได้เล่นมาสามสี่เกมแล้ว ก็คือว่าเนี่ยผมจะเออผมได้เป็นคนซ่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับ เป็นเวลากี่โมงรู้ไหม ตีสี่ทุกคนแม่งตีสี่แม่งชวนผมไปเล่นซ่อนแอบจะโดนผีลักพาตัวไปกันไหมเนี่ย โอเคครับคนดูเดี๋ยวเราเปิดไมค์ไปคุยกับน้องๆหนูๆเลย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
แล้วครับ
โอเคโอเค
ครับเราครับ
โอเคครับมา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 ไม่ไม่กดอันนี้ที่คือว่าเออเล่นซ่อนแอบอันนี้คือพวกเองคิดกันเองมั้ยน่ะ
ดี
ใช่ปะ ไม่ไม่คือกฎการแอบนี้เองพวกเองคิดกันมั้ยน่ะไอเกมที่เองบอกเป็นกระทรงเป็นกระแสเนี่ยตอนเนี้ยคือว่าพวกเองคิดกันเองใช่ไหม
ใช่จริง ใช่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 
ตอบแล้วโอเคโอเคอ่ะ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 งั้นเริ่มเลยอ่ะอ่าใครเป็นนะนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมหัวขาวนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ไม่ไม่ไม่กางเกงขาวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคโอเคขาวไปเออไปนั่นเลยครับผม
เสียงข่าวเก่ง
เออเป็นเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวพวกเราแบบไปซ่อนแอบกันไปเดี๋ยวพวกเองตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปที่แอบที่เนียนที่สุด โอเคโอเคน้องมันไปแอบตรงนี้น้องน้องตามพี่มาตามพี่มา ตามพี่มามาแอบตรงนี้เองเชื่อพี่มันโง่มันโง่ อีกคนนึงไม่ตามพี่มาหรอมานี่มานี่มาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้มาแอบตรงนี้ เฮ้ยพี่ว่าแอบอย่างนี้ตรงนี้ไงไงมันก็เห็นวะเองมาแอบตรงนี้เองมา
หนึ่ง
ไม่ไม่คน
แอบตรงนี้เองจะได้จุกได้ด้วย
คนรู้แม่น้ำไม่มีเสียงเลย
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียงมันแอบตรงนี้แอบมันวางย่อไว้ย่อไว้
สิบเอ็ด สอง
มามาคนดู เออเดี๋ยวพี่บอกให้เริ่มก็เริ่มเลยนะ
สิบหก
สามสองหนึ่งเริ่มเลย
โอเคโอเค
นี่นี่เองเองตรงนี้ไว้เดี๋ยวพี่ดูนี้ให้
ที่เอาของกูไม่มาตัวเลย
ถ้ามันเองดูฝั่งนู้นเองดูฝั่งนู้นไหมเองดูฝั่งนู้นไหมเนาะ คนดูครับตอนนี้ก็ตึงมากเลยนะครับเวลาตีสี่ด้วยมาเล่นลักพาตรงลักพาตัวกันอ่ะ เฮ้ยค่ะ
ใครยิงเรียกวะ
ใครยิงเรียกว่าหน้า โอเคคนดูเหมือนผมเห็นมันแล้วนะ คนดูเห็นมันไหม คนดูเห็นเหมือนผมไหม
ไปเลยเงี้ยไป
คนดูเห็นเหมือนผมไหม
ไปดีรออะไรอ่ะ
ไหนวะ
คนดูเห็นเหมือนผมไหม ไปแล้วจ้าใครอยู่ก็อยู่แล้ว
ไม่อยู่
นี่
ไปแล้วจ้า อุ้ย อุ้ยคนดู
ใครน่าจะหากุญแจละ
คนดูเห็นมันไหม อ่าคนดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่สุดละ
คนดูมันเดินผ่านผมไปแบบชิวๆเลยครับคนดู แม่งเอ้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบวันนี้มันพี่ก็แบบเป็นตาทิพย์อะครับแบบพี่ไม่ใช่ตาทิพย์พี่แค่คาถาบังกายอะครับแบบมันมองไม่เห็นพี่สองคนนะเฮ้ยฮัลโหลเอ็งพร้อมจะไปยังเอ็งพร้อมจะไปยัง เอ็งพร้อมจะไปยังฮัลโหล
พร้อมแล้ว
เฮ้ย
โอเคโอเคตามพี่มาตามพี่มาเลยน้องตามพี่มา น้อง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 เอ็งเขาเอ็งนี่มันพี่ไม่น้อง
ที่มันเล็งกูเห็นมันเล็ง
กูเห็นมันเล็งรอไปแล้วอะ
เอ้ยมันยิงมันยิง
มันยิงเร็ววะน้องเอ็งเห็นเหมือนพี่ไหม
มันต้องการโล่มันต้องการโล่ <laughs> เราต้องการโล่
เออว้าเฮ้อว้าเฮ้อ
น้องน้อง น้องน้องเอ็งเห็นมันมาแล้วน้องมันมาแล้ว
มันไปแล้วมันมันมัน มันมาเจอละ
น้องมันมาแล้ว น้องไปไปไป
เอ้ยมันเจอมันเจอ มันเจอมันเจอโหลอยู่ฟักกินบินโบ
จึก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 บินหมูจึกบินหมูอิหมูอิหมูอุ้ยมันตายมันตายมันตาย
มันจะบัน ตายตาย
เออเออ เออ
หายไปไหนวะ
เออ
ฮัลโหล
จึกจึก ไปน้องไปไปมันเจอแล้วมันเจอแล้วกูไปแล้วจ้าโอ้ยที่กูตายเลยคนดูกูตัวกูตายเลยอ่ะ
อ๋อ เรือคนเรือเรือคนสุดท้ายนี่ต้องวัดกันใช่ไหมนี่
เออต้องวัดกันเลยเอาไว้วัดกันเลยวัดกันเลย ไปเอาดิหนึ่งสองสามยิงกันดิ
มาตรงกลางดู หนึ่งสองสาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันวัดกระตึงมันวัดกระตึงเอ้ยเฮ้ยมันวัดกระตึง เอาว่าเอาว่าคนดูมันวัดกระตึงมันวัดกระตึง
โอ้
ล่วง
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมรีเรื่องให้ละกัน เอางี้เดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวพี่มาคนคิดเองเอางี้ผู้เองเคยเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิ่งไล่จับปะ วิ่งไล่จับปะ
เคย
โอเคเอางี้
ไม่เคยไม่เคย
เอาไม่เคยมึงมึงก็บ้านนอกคอกนาแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอเคงั้นเองมารวมกันเองเองงั้นเองมารวม โอเคพี่กฎก็มีอยู่ว่าอ่ะทุกคนเอ่อปล่อยปืนครับกฎก็มีอยู่ว่าถ้าพี่นับสามสองหนึ่งคือคือทุกคนวิ่งไปแล้วไปหาจุดจุดที่แบบคิดว่าตัวเองแบบหลบกระสุนได้อะแล้วทุกคนก็ใส่ยิงกันเลยโอเคปะ สาม
โอเค
โอเค
สองหนึ่งไป ไปเลยจ้า คนดูมันจะใส่ผมก่อน มาดิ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  คนดูผมเริ่มจุกเลยผมจุกมันนี่ก่อนละกันคนดู โอเคคนดูมันยิงกันแล้ว ผมจะเข้าไปเปิดศึกกับมัน คนดูเหม็นด้วยนึง กำลังวิ่งมา เฮ้ยคนดูมันยิงผมตัวนึง
เห็นกัน
อุ้ย
เจ็บหนักปางตายปางตาย
เฮ้ยคนดู
บางตายนะ
นี่อะปังตายอุ้ย คนดูผมตายเลยแม่งเอ้ย โอเคตานี้พี่แพ้เดี๋ยวตาต่อไปพี่เอาจริงมาสามสองหนึ่งไปจุก อืมโคตรเหลี่ยมเปิดโคโน่โคตรเหลี่ยม โคตรเหลี่ยมเปิดโคโน่โคตรเหลี่ยม เฮ้ยแม่งเอ้ยเอ้ยกระสุนยิงไม่ออกคนดู
เฮ้ยยิงไม่โดน เอ้ย
เฮ้ย เอ้ย มันยิงไม่โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยจะตาย
เฮ้ย อุ้ย
โอเค
โอ้ อะไรวะ
แม่งเอ้ยกระสุนเป็นไรวะ มาดิ
ระวังหมด ไปเลยนะเขาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาดิชนะ
เอ้ย
คนดูก็แบบ
เออ
เกิน
ก็แบบพี่ก็โดนดึงตัวตึงอะครับคนดูเอาอย่างนี้ด้วยคนดูเอาแบบถ้าใครอยากให้มี อี พี สองก็อย่าแบบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันคนดูโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี สองนะครับคนดูเจอกันครับคนดูบ๊ายบายจุ๊บๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย